สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทาง ช่อง YouTube ทุกคนทุกท่านนะครับ รวมถึง ชาวหนังกลางแปลงหรือว่าชาวเครื่องเสียงนะครับ สวัสดียามเช้าวันที่ สามสิบ นะครับ วันจันทร์ที่ สามสิบ วันนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ อยู่กับหนุ่มอีสาน คนเก่าคนเดิมนะครับพี่น้อง วันนี้ก็พามาชมตู้ลำโพงนะครับ เหมือนเดิม นี่ครับวันๆไม่ทำอะไรนะครับ เดินถ่ายแต่ตู้นะครับ วันนี้มาชม ตู้ลำโพง เสียงกลางนะครับนี่ สวยงามนะครับระเนระนาดอยู่นี่กำลังจะลงสีนะครับ วันนี้แดดจ้านะครับ แดดกำลังพอดีเลย ถือโอกาสลงสีนะครับ ตู้ลำโพง เสียงกลาง สิบสอง นิ้ว แล้วก็เสียงกลาง สิบห้า นิ้วนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่เดิมนะครับ วันนี้ โรงงานผลิตตู้ลำโพงวันใหม่ซาวนะครับ วันนี้ลงสีพร้อมกันนะครับ มีทั้งตะเกรง แล้วก็ ชุดแขวนนะครับ ตอนนี้อากาศได้ สีได้ช่างก็พร้อมแล้วนะครับ เตรียมลงสี พาพี่น้องมารีวิวนะครับ ตู้ลำโพงเช่นเคยนะครับ นี่ฮะสิบสอง นิ้วนะครับ สวยๆ จากร้านวันใหม่ซาวนะครับ พี่น้องท่านใดอยากได้ตู้นะครับ ก็ สั่งได้นะครับ วันนี้นำคลิปสั้นๆนะครับมาให้พี่น้องได้ชมนะครับ ตู้สวยๆนะครับ